ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เปล่าขายเสื้อวิ่งนะครับตัวละ 1,000 บาทผู้กำกับการสภ.หนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยชี้แจงเป็นเรื่องผู้หวังดีไปขายให้กับโรงพักเองก็ต้องบอกว่าเรื่องของการขายบัตรการกุศลขายเสื้อขายอะไรนะครับตอนนี้นะครับตามสถานีตำรวจต่างๆเนี่ยก็มีให้เห็นและพบบ่อยเป็นประจำซึ่งแน่นอนครับว่าผู้ประกอบการเองนะครับก็ต้องยอมฟักเงินจ่ายเพื่ออะไรครับไม่อยากเป็นปัญหาเพราะอะไรครับใช้คำว่าการกุศลนะครับมาบังหน้าซึ่งแน่นอนครับไปหลายๆผู้ประกอบการแน่นอนครับเสื้อตัวละพันผู้ประกอบการก็ต้องซื้อเพราะบอกว่าเป็นการกุศลแต่จริงๆแล้วมันคือการแอบแฝงมันคือการนับแสวงหาผลประโยชน์ของเจ้าหน้าที่หรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้นะผู้ประกอบการเองไม่อยากจะเสียเงินไม่อยากจะซื้อแต่ก็ไม่อยากจะมีปัญหากับเจ้าหน้าที่ของรัฐเพราะเจ้าหน้าที่เป็นคนเอาไปขายและเป็นนะครับคนที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อาจจะได้มีการไปขายโดยตรงแต่เป็นคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเอาไปขายนะครับแล้วอ้างเรื่องการกุศลคำถามคือนะครับ เจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยใครจะกล้าที่จะไม่ซื้อนี่แหละครับคือเป็นปัญหานะครับเพราะว่ามันคือช่องทางทำมาหากินอย่างหนึ่งสมมุตินะครับลองคิดดูว่าเสื้อนะครับขายตัวละ 1,000 แต่จริงๆอาจจะนะครับสั่งมาเนี่ยตัวละ199เต็มที่ไม่เกิน250หรือ100 บาทแต่เอามาขายตัวละ 1,000 กำไรเท่าไหร่นะครับ10ตัวกำไรเท่าไหร่พันตัวกำไรเท่าไหร่นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่แหละครับคือสิ่งที่สะท้อนขบวนการนะครับที่เรียกว่า ประชาชนหรือผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจต่างๆเนี่ยเอื้อมระอาแต่ไม่มีใครอยากจะพูดนะครับพันตำรวจเอกวิรุธบอกปัญหาตำรวจเดินสายขายพระบัตรกรอบบัตรมวยโบริ่งขายเสื้อการกุศลแม้แต่กฐินนะครับผ้าป่าของผู้บังคับบัญชาสารพัดที่ทำให้ผู้ประกอบธุรกิจอึดอัดและเอื่อมระอา กันอยู่ทุกวันนี้ควรจะเลิกกันเสียทีเพราะกิจกรรมในการหาเงิน โดยอ้างนะครับเรื่องของการกุศลของพวกนายพลตำรวจเช่นนี้ล้วนเป็นที่มาของการกระทำความผิดกฎหมายทำให้สังคมเกิดความไม่สงบเรียบร้อยทั้งสิ้นเพราะแท้จริงแล้วการขายบัตรจะหนีไม่พ้นยัดเยียดให้เจ้ามือหวยนายบ่อนและแหล่งอบายมุขผิดกฎหมายเวลาตำรวจผู้น้อยจะไปจับไปตรวจอะไรก็เกิดความเกรงใจเพราะเป็นผู้อุปถัมภ์รายใหญ่ของโรงพักมาอย่างช้านานก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ นะครับการที่เอาไปขายนะครับแน่นอนครับว่าคนที่ทำผิดกฎหมายไม่ว่าจะมือหวยนายบ่อนหรือแหล่งอบายมุขที่ผิดกฎหมายอะไรที่ทำผิดกฎหมายทุกอย่างเนี่ย จะให้สมมติเสื้อตัวละพันไม่ได้ซื้อแค่ตัวเดียว10ตัว20ตัวไปเลยนะครับ30ตัวไปเลย เพราะอะไรครับเพราะมันคือฉากบังหน้าเพื่อจะจ่ายให้สวยแน่นอนครับเมื่อตำรวจชั้นผู้น้อยจะไปจับก็ไม่กล้าหรือเปล่านะครับบางแห่งใช้กตร.หรือตำรวจอาสาเป็นหน้าสื่อนะครับเพื่อจะให้อ้างว่าตนน่ะไม่ได้รู้เห็นอะไรเกี่ยวกับการกระทำผิดมิชอบทั้งผิดกฎหมายและผิดวินัยนั้นแต่อย่างใดนั่นแหละครับคือไม่ได้ทำเองนะครับแต่ให้ครับแต่ใช้อะไรครับกตร.นะครับหรือตำรวจอาสาเนี่ยนะไปจัดการแล้วบอกว่าคนพวกนั้นทำเองตนเองไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้ข้องเกี่ยวแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าผู้ประกอบการที่เขาทำธุรกิจแบบดีๆปกติอะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากจะจ่ายแต่เขาก็จำเป็นต้องจ่ายเพราะอะไรครับเพราะไม่งั้นจะมีปัญหากับเจ้าหน้าที่และโดนรังแกอะไรหลายอย่างเขาไม่อยากจะมีปัญหาก็ซื้อไปแต่ไอ้พวกที่ทำผิดกฎหมายทั้งหลายเนี่ยเป็นช่องทางในการที่เรียกว่าอะไรนะสนับสนุนไงช่วยเหลือไงอะไรไงถูกต้องหรือเปล่าครับ เพื่อจะเป็นข้ออ้างว่าตัวเองนั้นจ่ายสวยอะไรแล้วและเมื่อจ่ายไปแล้วแน่นอนครับว่าตำรวจชั้นผู้น้อยต่างๆก็ไม่กล้าที่จะแตะคนเหล่านี้ก็คือทำให้เรื่องของการผิดกฎหมายเนี่ยเฟื่องฟูเป็นขบวนการ วันนี้ประชาชนต้องตั้งคำถามกับเรื่องนี้ครับว่าการทำแบบนี้เมื่อไหร่จะเลิกสักทีและประชาชนต้องมีการแจ้งข้อมูลแล้วทำการตรวจสอบในเรื่องนี้การที่เอาเรื่องนี้มาอ้างเพื่อทำการทุจริตคอร์รัปชันในหน้าที่สมควรจะหมดไปสักทีในยุคนี้ครับนักรบไม้กระดกรายงาน